กรี๊ดลั่น ต่ายชุติมา มีคนคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเคลียร์ชัด return ทิมพิธา ในช่วงนี้จะเห็นว่านักแสดงสาวต่ายชุติมาทีปนาถ มักโพสต์แชร์ support ว่าที่นายกคนใหม่ของประเทศไทย ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ทำให้หลายคนจับตาความสัมพันธ์ว่าจะมีลุ้น return หรือไม่ ล่าสุดในรายการแย่งซีนแพรรี่ไพรวัน ได้สัมภาษณ์ต่ายชุติมาในชื่อตอน ถ้าคิดจะ return พิธา ก็ทำได้ปะ ถามถึงเรื่องราวที่หลายคนสงสัยอย่างหมดเปลือก ซึ่งงานนี้เจอเซอร์ไพรส์ ต่ายโชว์แหวนมีคนขอแต่งงานรอบสองแล้ว เด็กอายุ7 ขวบเข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อแม่ เข้าใจเราบอกสอนเข้ามาตั้งแต่ 2-3 ขวบ ตอนนั้นก็จะเป็นอารมณ์อยากให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันนะ ช่วงเวลานั้นที่น้องยังเด็กก็จะบอกว่าคุณพ่อต้องทำงานคุณแม่ต้องทำงาน การจะพูดอะไรเราปรึกษาคุณหมอตลอด เพราะเราไม่อยากให้เกิดแผลสำหรับเขาในวัยเด็ก เพราะมันจะแก้ไม่ได้ก็เลยปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าควรจะอธิบายแบบไหนถึงเหมาะสมที่สุดในแต่ละช่วงวัย แต่พอเขาโตแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจและรับรู้ได้ว่านี่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะ เราอธิบายความจริงว่าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไง ทำไมต้องอยู่แบบนี้ เราอยากให้เขาเติบโตมากับความจริง มันคือสัจธรรม คุณพ่อมีความห่วงลูกสาว เขาก็จะมีความห่วงตอนเด็กๆบอกลูกไม่ต้องแต่งงานหรอกเขาเป็นคุณพ่อที่โรแมนติกกับลูก วันวาเลนไทน์เขาจะซื้อดอกไม้ให้ลูกทุกปี มีมาฝากแม่บ้าง ซื้อให้แค่ลูกค่ะ เขาได้บอกไหมว่าหนูฝากเอาไปให้หมามีด้วย เคยมีมาเป็นคำพูดปะป๊าคิดถึงก็มีมานะเราก็เอ๊ะพูดเองหรือเปล่า ฝากลูกมา ใช่ มีภาพครอบครัวพร้อมหน้าให้เห็น เจอตามเทศกาลมากกว่าก็จะมีช่วงวันเป็นคริสต์มาสวันเกิดพี่พิมมันอาจจะเริ่มจากที่น้องพี่พิมอยากทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ก็จะหาจังหวะโอกาสที่เหมาะสมมาเจอกัน คิดยังไงบ้างที่ตอนนี้คุณพ่อฮอตมากเป็นที่หมายตาของสาวๆเป็นสามีแห่งชาติไปแล้วในตอนนี้ ก็ยินดีกับเขาด้วย มันทำให้เราอยากขยับ ไม่เพราะคนใหม่มันดีกว่า กับเรื่องที่เราแชร์รูปชุดแต่งงาน สืบเนื่องจากที่มีด้อมแต่งงานไงกับพี่ทิม แล้วไม่ได้ใส่สติกเกอร์ปากคว่ำนะ ใส่สติกเกอร์ยิ้มมุมปากรูปมันก็อยู่ในความทรงจำเราอยู่แล้ว เป็นความทรงจำที่สวยงาม แล้วพอดีมีด้อมแต่งงานก็แซวด้อมเฉยๆแซวค่ะไม่ได้ห่วงอะไร ด้อมบอกไปต่อแถวค่ะอย่ามาแซงคิวก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่ได้ต่อคิวเขาบอกอย่าแซงคิวเราก็บอกไม่ได้ต่อตั้งแต่แรก จนออกจากแถวไปแล้วเขาเพิ่งมาจะให้มาต่อใหม่ก็อะไรไม่ต่อแล้วดิ โอกาสจะกลับมาคืนดีขอบคุณที่เชียร์นะคะแต่ตอนนี้เป็นสถานะพ่อแม่ของลูกก็ happy อยู่แล้ว ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอกรรมยังไม่หมดกันเราก็ต้องมาชดใช้กันอยู่ดีมันปิดกั้นได้หรอกรรมไม่ได้ ช่วงที่คุณเขาลงหาเสียงได้ให้กำลังใจเขามีฝากลูกไปให้กำลังใจ ว่าเชียร์อยู่นะขอให้ได้แบบอยู่ทำได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าวันหนึ่งพ่อของลูกเราเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยินดีด้วยเพราะมันเป็น passion ของเขาอยู่แล้ว ไม่อยากเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งไม่มันเหนื่อยไปมันไม่ใช่ feel เราเลยเราเป็นแนว introvert เก็บตัวอยู่บ้านชอบ look แม่บ้าน หมายถึงเขาชอบ feel แม่บ้านเราก็เป็นในบางเวลาทำกับข้าวอยู่บ้านไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เงียบเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจาห้ามพูดอะไรที่เป็นความประทับใจของเราที่ยังเก็บไว้ระหว่างเขา เขาเป็นคนคลั่งรักไงเขาจะชัดเจนลงรูปคู่กับเรา นี่คือความประทับใจเพราะว่าความชัดเจนทำให้ผู้หญิงมีความปลอดภัยในความรู้สึกว่าเขาไปไหนรายงานตลอด หาเสียงที่ไหนรายงานตลอดไม่ใช่ตอนนี้ฝากถึงชาวด้อมที่นับวันจะยิ่งขยายเครือข่ายมากขึ้น ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เขาเขาก็คงจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น เรื่องของหัวใจของเราตอนนี้เป็นยังไง ปกติจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่มีคนมาจีบนะถ้าเจอกันมันก็จะคลิกกันเองมากกว่าไม่ได้ต้องมาตามจีบ คนที่จะใช่ต้องอยู่ที่ความลื่นไหลในการคุยด้วยสมมุติถ้าเขาเป็นคนหล่อมากรวยมาก แต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรก็ไม่คุยนะมันต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุยอยากจะรู้จักเขามากขึ้น มันก็จะคุยกันไปเองก็ไม่เชิงว่ามีสเปคแต่ถ้าเจอแล้วชอบก็คือใช่เลย อนาคตมี plan จะแต่งงานจริงๆมีคนขอแต่งงานแล้วนะแต่ปิดไว้ก่อนไม่เล่าแพรรี่รีบแซวขอดูแหวนหน่อยค่ะ ใช่ที่ใส่อยู่ไหมก็คือผู้ชายขอรอแต่งงาน ก็อะไรประมาณนั้นค่ะนานหรือยังก็ไม่นานประมาณปีที่แล้วค่ะ คุกเข่าไหมเขาก็คุกเข่าแหวนที่ใส่อยู่นิ้วนางข้างขวาแต่แหวนผิดไซส์ก็เลยใส่นิ้วอื่น รู้สึกยังไงเราอยู่ดีๆของเราแต่มีคนชอบเอาเราไปแซะไปพูดว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ อย่างบนเวทีดีเบตการเมืองได้เห็นคลิปนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่ในวงการบันเทิงมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติที่คนพูดถึง แต่เวทีนั้นไม่น่าได้มันอาจจะผิดเวทีฟังแล้วอยากฟาดมันอยากฟาดมันมากถ้าพูดเรื่องจริงไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ส่วนใหญ่จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วกันที่เอ้า ไม่รู้แล้วจะพูดทำไมรู้ไม่จริงแล้วเอาไปพูดเห็นแล้วแบบดูมั่นใจมากก็จะแบบเจอเนอะ